สามวันเกิดต่อไปนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยดวงชะตาชีวิตจะดีขึ้น พ้นจากอุปสรรคปัญหาสร้างตัวได้ร่ำรวย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากัน คนที่เกิดใน สาม วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาชีวิตหลังจากนี้เนี่ยจะพ้นจากอุปสรรคปัญหา มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ ประสบความสำเร็จทำงานก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จะมีคนเกิดวันไหนบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากวันเกิดแรกนะครับก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย ในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ มีดวงชะตานารีอุปถัมภ์นะครับ ใครที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเลือกได้แนะนำว่าทำงานร่วมกับผู้หญิงเนี่ยจะดีกว่าทำงานร่วมกับผู้ชายนะครับ เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ทำงานอะไรเนี่ยถ้าเราทำงานร่วมกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือเราได้มากกว่านะครับ มีแนวโน้มที่จะ สนับสนุน support เรามากกว่านะครับ มีโอกาสที่จะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหากคุณเดือดร้อนหรือเจอปัญหาใดๆก็ตามแต่นะครับ ก็แนะนำว่าให้เข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะค่อนข้างมีแนวโน้มว่าเขาจะช่วยเหลือเรามากกว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนาะก็ ช่วงนี้เนี่ยมีอะไรก็แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างจึงจะ ดีนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ และที่สำคัญเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องหมั่นบูชา องค์เทพที่เป็นผู้หญิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระแม่อุมานะครับ พระแม่กาลี หรือจะเป็น เจ้าแม่ทับทิมนะครับ หรือพระโพธิสัตว์ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ หรือเป็น เขาเรียกว่าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็อย่างเช่นแม่ชีบุญเรือนประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ และคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องหมั่นทำบุญทำทานในช่วงนี้นะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ คนเกิดวันที่สองนะครับที่ดวงชะตาดีก็คือคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนเกิดในวันอังคารเนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์จะเด่นดังนะครับ มีชื่อเสียงได้รับการชื่นชม ได้รับการยอมรับในสังคมที่คุณอยู่นะครับ ยกตัวอย่างถ้าคุณทำอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งที่เฉพาะทางเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบ คุณอาจจะไม่ได้ดังแบบดารานักร้อง แต่ว่าถ้ามีคนถามถึงเนี่ย หนึ่งในชื่อที่ว่าเอ้ยคนทำอาชีพนี้คนไหนเก่งนะครับ ก็คนจะนึกถึงคุณอะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับคำชม มีคนยอมรับในฝีมือ มีคนยอมรับในผลงานของคุณนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยถ้าใครที่ทำคอนเทนต์อยู่นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะโด่งดังมากขึ้น ประสบความสำเร็จได้รับความนิยมชมชอบมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ต้องทำคอนเทนต์ที่มันดีๆออกมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร และที่สำคัญเนี่ยคนเกิดวันอังคารนะครับ ดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบกับความรักดีๆนะครับ ได้เจอกับคนที่ใช่ ได้เจอกับคนที่ถูกใจนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะ ถ้าใครโสดอยู่เนี่ยมีโอกาสได้เจอกับคนที่ถูกใจ แต่เราจะเลือกเขาไหม อันนั้นมันเป็นเรื่องของตัวคุณนะครับ ต้อง พิจารณาดูให้ดีนะครับ ก็ลองไปดูใน direct message นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Facebook ใน ไอ จี หรือโซเชียลที่คุณมีนะครับ ข้อความที่ มันซ่อนอยู่เนี่ย มันก็อาจจะมีคนทักมานะ ฉะนั้นเนี่ยก็ลองเข้าไปดูบ้างนะครับ และที่สำคัญเลยคนเกิดวันอังคารช่วงนี้เนี่ยดวงทำมาหากินดวงค้าขายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะครับ ให้หมั่นทำบุญกับเด็กนะครับ หรือคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับ จะช่วยเสริมให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเข้มแข็งก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาการศาสนาหรือโรงพยาบาลก็ได้นะครับ จะช่วยเสริมให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเข้มแข็งประสบความสำเร็จ มากกว่าเดิม วันเกิดที่สามนะครับที่ดวงชะตาดีก็คือ คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาเรื่องแบบร้อยแปดพันเก้าถาโถมเข้ามาในชีวิตมากมายนะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเจอเรื่องเหนื่อยๆเจอเรื่องไม่ค่อยโอเคมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่หลังจากนี้นะครับคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยจะพลิกฟื้นนะครับ อุปสรรคปัญหาทั้งหลายเนี่ยจะค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับ จะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับ จะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาสนับสนุนคุณนะครับ อุปสรรคปัญหาเนี่ยจะค่อยๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะได้ไป ท่องเที่ยวนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปในที่ที่มีน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ น้ำตก ทะเล หรือมหาสมุทรเลยนะครับ สำหรับใครที่เกิดวันศุกร์เนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปในสถานที่ที่มีน้ำนะครับ หรือแหล่งน้ำ ก็แนะนำว่าถ้าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยอยากจะเสริมดวงชะตาเนี่ยให้ไปไหว้พระวัดริมน้ำนะครับ หรือศาลเจ้าริมน้ำหรือใกล้ๆแหล่งน้ำก็ได้นะครับ จะช่วยเสริมให้ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยพ้นจากอุปสรรคปัญหาพ้นจากเรื่องร้ายๆพ้นจากสิ่งไม่ดีพ้นจากคนไม่ดีทั้งปวงนะครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยช่วงนี้อย่าเครียดมากเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราเครียดเนี่ยมันมีปัญหากับสุขภาพจิตเรานะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยต้อง ปล่อยๆไปบ้างก็จะดีเหมือนกันนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยไป อะไรที่ดีก็ เก็บไว้ นะครับ คนวันเกิดที่เหลืออีกสี่วันเนี่ย คือแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นวัน ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์เนี่ย ช่วงนี้ก็อย่าให้ใครยืมเงินนะครับ หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือ อย่าเครียดมากไปนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อสุขภาพจิตได้นะครับ คนที่เกิดใน สี่ วันที่เหลือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนเกิดวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์เนี่ย ช่วงนี้ถ้าให้ใครยืมเงินเนี่ย มีเกณฑ์จะได้คืนยากนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยคนคนนี้เคยช่วยเรามาก่อน คือถ้าเขายืมไปก็เขาจะคืนช้าหรือไม่คืนก็ไม่เป็นไรแบบนี้ ถ้าเราไม่ได้มีความคิดแบบนี้เนี่ย แนะนำว่าอย่าอย่าเพิ่งดีกว่านะครับ เพราะว่าคนที่เกิดใน สี่ วันนี้เนี่ย มีแนวโน้มที่จะไม่ได้คืนสูงหากให้ยืมเงินไป นะครับ แล้วก็อย่าเครียดมาก มันดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วจะดีนะครับ โอเค วันนี้ขออนุญาตแบ่งปันวัตถุมงคลนะครับ องค์นี้เป็นพระขุนแผนนะครับ รุ่นร่วมสร้างหอระฆังนี่ พระขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับ หลวงพ่อเงินเตชะธัมโมนะครับ วัดบ้านอ้อ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ปีหกหนึ่งนะครับ อยู่ในกล่องสวยๆแบบนี้เลย เป็นพระขุนแผน นะครับ ให้ดู นี่เลยนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ หากท่านใดสนใจบูชานะ สามารถทักมาได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ sunpredict ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ทางด้านล่าง นี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ